ไม่มาไม่มา
มีมาไม่มาหนึ่งคนหนึ่งคน หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
ไหนอ่ะ เอาแม่งเลยพี่มันอยู่ไหนละ
เฮ้ยบ้านพี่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 
ผมหยิบผมหยิบมือเอ็มซีแล้ว เอ็มพียุ่มพี่ ไหนฮะอยู่ไหน
นี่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 มานี่มานี่มานี่
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ ลงน็อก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 
มีหากินเลยดิ
เฮ้ยด่านนี้ด่านนี้ผมเคยแชมป์มาแล้วตาหนึ่งพี่
โอ้ยตาเดียวเองเหรอ
เออผมได้ยินแชมป์ตานี้แหละผมต้องใช้ร้อยนัดเว้ยตอนนี้
ตอนนี้พี่เล่นคนเดียวพี่แชมป์อ่ะเออไป เลยจริงครับ
เสียงไมค์ใครวะ ลงไหนดีลงนี่ป่ะ
ไหนไหนไหนยังไม่นำวะ
นี่ไงนี่ไง พี่ตามดีกว่า พี่โชคดีกว่าผมตั้งเยอะ
กินเลย
เจ้าบุ๋มน่ะ
อืมโชคดีเดี๋ยวต้อง
เฮ้ยใจเย็นไม่ใช่กดตรงนี้ใจเย็นจบไปนู่นจุดสีเหลือง
กูเหมือนเดิมเลยเหมือนตาที่แล้วอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
<laughs> อันนี้จะเล่นลิ้นแล้ว อยากตาย
เดี๋ยวคนมาก็ตายตายอย่างใจมีมาไม่มาหนึ่งคนหนึ่งคน
ไม่มาไม่มา
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
ไหนอ่ะ เอาแม่งเลยพี่มันอยู่ไหนละ
เฮ้ยบ้านพี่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 
ผมหยิบผมหยิบมือเอ็มซีแล้ว เอ็มพียุ่มพี่ ไหนฮะอยู่ไหน
นี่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 มานี่มานี่มานี่
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ ลงน็อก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  ซ้ำเลยซ้ำเลยพี่
ตาย
เหี้ยอะไรเนี่ยหัวบักเข้าบ้าน
อะไรน้องตัวตัวชักตัวชัก ตัวชักเลย
โอ้พี่ตัวชักเลยว่ะพี่พี่ทำอะไรเขาอะ ตัวเขาชักเข้าบ้านเลยนะพี่
ผมก็สนใจ
มีกระสุน ยู เอ็ม พี บอ
บ่มี
โอ้จบแล้ว
ไม่เจอเลย
ควยไม่มี
ฮะ
อยากได้กระสุน ยู เอ็ม พี กับอ่ากระสุน กระสุน sniper
ไม่มีเลยไม่มีไม่มีอะไรเลยนะที่ว่ามาไม่มีเลยสักอัน
ผมผมเล่นเกมอ่าเกมไอคอไม่ตีผมงนผมลืมหมดแล้วน่ะ วิธีการเล่นอ่ะ
ดี ดีเลย ว่าเรียนถือว่าเป็นการเรียนรู้
เกือบ การเรียนรู้ของเราสองคน
ในการเริ่มใหม่ การเรียนรู้ของเราสองคน
การเรียนรู้ ไม่มีสโคกมีแต่โคบเล่นตอบให้เขาเข้าใจ
โอ้ยยุงกัด
ตบหน้ามันเลย
อ่ะ
ตบหน้ายุง
ไปเป็นไงเห็นสีพี่ดัง เฮ้ยเดี๋ยวสีพี่ท้อนว่ะ
พี่ทำร้ายยุง ฮะ
เป็นไงพี่ต้องค่าสีกับ stream เสียง stream นี่
ทำไมอ่ะ
มันสะท้อน
ไม่จะทอดอย่างเงี้ยเออ เอ้ยใครเขายิงกันนักหนาว่าเดี๋ยวโดนมันเจ็ดแหม่มเลย เจ็ดแหม่มยิงกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูยิงเลย
เสียง ใน stream สะท้อน
เออแม่งสะท้อนหนักกว่าเดิมเลย
เออสะท้อนหนักมากเลย
เมื่อกี้มันสะท้อนอะไรวะ
พี่พี่ฟัง stream พี่อยู่เนี่ย
<laughs> สะท้อนโคตรดังเลย
สะท้อน เป็นไงเป็นไง รถด้วยขอตะกร้ากันนั่งนั่งเหม่อแล้วนั่งเหม่อเสียงมันเป็นสะท้อนว่ะ
พี่ไปรู้ของที่อื่นกันไหม กลับมาวันแรกเขาผมไม่อยากตายอะดิ ผมไม่อยากอยู่ประมาณระดับสิบอะ ที่ว่าระดับมันจะลงนี้เราผมเห็นเครื่องบินมา
ในพี่ไม่พูดที่สะท้อน
ว่าว่ะ
โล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 
โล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 
โอเคมันได้ยินเสียงเองแต่มันไม่แต่ไม่ได้ยินเสียงพี่ไง
โอเคก็ดีอะ พี่เครื่องบินมันจะลงนี้มะ
แต่ stream ได้ยินเสียงเองเว้ย
นี่ไงเครื่องบินเราเห็นแล้วเนี่ยมันจะลงมะ
นก
ไม่มันไม่ลงพี่ เราหมดสิทธิ์แล้วพี่
โอ้ยมันมันมันไม่ยินเสียงเองแต่ไม่ยินเสียงพี่อ่ะ
อ๋อจบแล้ว <coughs> ผมได้เวกเตอร์
ไปไหนอ่ะบีอ๋อไปอยู่นี่
มันอยู่นี่
กินสโคปปะมึงเจอสโคปปะ
ผมได้ตะโขกไอ้นี่มา ตะโขกสอง
ไอ้พี่สโคปจริง ไอ้เจสโคปหกอยากได้จังเลยนะ ที่ไหนดีวะ
เออ ไปไหนก็ได้อะ
ขออนุญาตกิน
โตแล้ว
เฮ้ยไหนก็ได้เจอแล้วท้อ
ไปไหนดีครับ
รูปปลาเด็กน้อย นอนไว้เนี่ย
จ่า จ่าไปไหนดีครับจ่า
เคยดูคลิปสกิตทีวีไหม
จากพี่
เคยดูเคยดูคลิปสกิตทีวีไหมเสือนอนกินอ่ะ
อืมเอาว่านอนปะแต่เสื้อผมขาวนะ
เสือนอนกิน ถอดเสื้อดิ เอาพี่ยืมเสื้อพี่ยืมเสื้อพี่ยืมเสื้อไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เสื้อไหนนี่นี่
เสื้อไหนตรงไหนเนี่ยมันเสื้อไอ้นั่นไม่ใช่
เสื้อลายเสื้อลายเสื้อลายทำทางได้
เกงไอ้ดอด
นี่แหละนอนกินเลยรอคนมาแล้วก็ยิง
ขอไอ้นี่ดีกว่า ขอรองเท้าเออเนี่ยตีมเปล่า พี่รองเท้าพี่อะมันช่างไอ้นั่นจัง
รอคนมา ไม่มันโหไม่เด่นหรอกอย่างนี้มันเด่นเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เสียงเครียดแล้ววะ
มันเห็นไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเราเราไม่เสียอยู่เราเสียนอนกินอยู่เราเสียนอนกินอยู่
อยู่ข้างขวาขวาได้ยินเสียงไหม
เราหายตัวอยู่ ไม่ดีงูฟังไม่ดีขนาดนั้น
ผมแบบผมแบบเสียงฟังครอบไง ประมาณขวาขวาพี่ เออขวาจริงด้วย
เนี่ยเองให้เองให้หูฟังไหม ขวาเหรอ
ขวามือเราเลยแหละประมาณหมู่บ้านอ่ะ
เองให้หูฟังในบีม
อ่าผมหูฟังผมแนะนำให้ใช้ราคาร้อยบาทก็โอเคแล้วที่มันครอบหูได้อะ เราจะเป็นเหนือนอนจริง
ไหนอยู่ไหนบีมจากตรงไหนเองนำดิไม่รู้
ข้างหน้าเลยแหละ แต่มันแต่วันหยุดยิงมาแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่เปล่า
เฮ้ยระวังไว้วิ่งนะเดินเดิน
เอ้ยเอ้ย อยู่ข้างซ้าย sniper เอดับแน่เลยวันนี้นี่ไงเอดับยิงด้วย
ไม่รู้ไม่รู้นอนกิน นอนกินก่อน
ประมาณข้างหน้าพี่
เฮ้ยเฮ้ย พี่นอนแล้วนะพี่นอนแล้วพี่คาละจะได้ไม่เห็น
คานคานเลย เสียงไม่ไปเลยมัน
สรุปโอกาสตายอ่ะเพิ่ม
เนี่ยเล่นเสียงวะเก็บเสียงอะ
ไอ้ที่คือที่หนึ่งใช่ไหม ฮะ
เล่นเสียงปืนเก็บเสียงวะทนายเก็บเสียงอะ
ไม่ได้ยินนะ
ผมได้ยินชัดเลย
หูฟัง
พี่ลองปรับไอ พี่ปรับไว้ได้เท่าไหร่
สุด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 ทุกอย่าง
พี่ปรับแค่นั้นพอไอเสียงคนให้กลางๆพี่คานเข้าวงเหรอพี่
นอนแล้วนะไม่เจอคนสักทีอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยเดินเลยว่ะเดินไปเลยวิ่งเลยเลยเลย
มีเป็ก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  เดี๋ยวค้าง นี่นี่ฝั่งฝั่งฝั่ง
โอ้ข้างหน้ายิงกันเต็มเลย
พี่ไม่เมื่อกี้พี่เห็นคนวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนี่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  เห็นเห็นนะ
ไหนวะ
ผมปะ
เดี๋ยวเห็นแล้วละ
นะที่มันเดินวิ่งอยู่น่ะ
ผมแอบอยู่หลังต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยวิ่ง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วเร็ว
สไนไม่ใช่เอสองสี่เอสองสี่
อ้าว อ้าว อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
เป็นร้อยเสียนอนกิน
เดี๋ยวนอนกินอ้าว
เอาอีกฝั่งนึงโอ้
อยู่ไหนวะ โอ้ อย่าตายโง่อีกแล้วตายนี้
อยู่ฝั่งฝั่งนี้
โอ
เอ้อ
ตาใหม่ ค่ะ
เริ่มตามใหม่รอแล้ว